อนนี้ตรงนี้น้ำแข็งนะฮะ เป็นน้ำแข็งเลย ลบหนึ่งนะฮะ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับรมอีกแล้วนะฮะ เจอกันเช้าวันอากาศหนาวๆนะฮะ เมื่อเช้าติดลบหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณศูนย์องศานะฮะ ตอนนี้อากาศ เริ่มค่อนข้างโอเค เริ่มมีแดด แต่เมื่อเช้าหมอกเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวรมให้ดูว่าลบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวรถมันจะเป็นน้ำแข็งประมาณขนาดนี้นะฮะ เนี่ยครับ นี่คือน้ำแข็งนะ เนี่ยครับ นี่คือน้ำแข็งทั้งนั้นเลย โอเค เดี๋ยวเรา วอร์มรถ นิดนึงนะฮะ ให้อ่า กระจกเราหายเป็นน้ำแข็งก่อนนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้รมจะพาทุกคนไปขับรถส่งอาหารนะครับผม เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวกันเลยดีกว่าว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราวอร์มรถ ให้รถเรา กระจกหายมัวก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาเตรียมตัวนะฮะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับผมก็คือมี ถุงร้อนนะครับผม ตอนนี้รมจะมีถุงใส่พิซซ่านะครับผม แล้วก็ถุง ร้อนแบบ ไซส์ใหญ่หน่อย ในกรณีที่เราได้ออเดอร์ใหญ่ๆ หรือว่าออเดอร์แบบ catering นะครับผม ตอนนี้เราเตรียมตัวนะฮะ ตอนนี้รมจะขับอยู่สอง สองบริษัทนะครับผม รมจะขับของ Grubhub กับ DoorDash แต่อีกอันนึง มีของ Uber Eats ด้วยนะครับผม แต่วันนี้รมไม่ได้ขับ รมจะขับสองบริษัทวันนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดอ่าแอปในมือถือแล้วเราไปเริ่มขับกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดแอปกันเลยนะครับผม นี่ก็คือเป็นหน้าตาของแอปนะครับ รมขับอยู่อ่านี่นะครับ เคิร์กแลนด์แล้วก็เรดมอนด์นะครับผม รัฐวอชิงตันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเปิดกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรากดเข้าไปนะครับผม แล้วเราก็เลือกสักประมาณ บ่ายสองครึ่งนะฮะ แล้วเราก็กด โอเคนะครับ ชาร์จมือถือเติมน้ำมันนะครับผม ต้องเรียบร้อยนะฮะ เราก็เริ่มกันเลยนะครับ <coughs> นี่ครับ เขาก็จะโชว์จุดต่างๆนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ว่า ตรงไหนแบบ มีออเดอร์บ้างอะไรเงี้ยครับ โอเค แล้วเราก็รอนะครับว่า จะมีออเดอร์ส่งมาให้เราตอนไหนนะฮะ ตอนนี้รถก็กระจกเริ่มโอเคนะฮะ แต่ด้านบนยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะฮะ แต่ตรงนี้เริ่มมองเห็นแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรารอออเดอร์นะครับ นี่ก็ของอีกบริษัทหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นของ Grubhub นะครับ เดี๋ยวเราเตรียมพร้อม เราเปิดพร้อมกันสองบริษัทเลยนะฮะ บริษัทไหนมาเราก็รับ เนี่ยครับ โอเค เรารอนะฮะ นี่ครับวันนี้ก็แดดดีนะฮะ แต่หนาวนะครับผม ก็ประมาณศูนย์องศานะครับ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงศูนย์องศานะครับผม ก่อนที่อาทิตย์หน้าตั้งแต่พรุ่งนี้ฮะ ฝนจะตกแบบทั้งอาทิตย์เลย แล้วก็อากาศจะเย็นนะฮะ เนี่ยครับก็คือ บรรยากาศ ที่รมมารอ ตอนนี้รมรอออเดอร์อยู่ฮะ ยังไม่มีออเดอร์เลยนะครับ เหมือนประมาณว่า ตั้งแต่ช่วงโควิดไม่เหมือนแรกๆอ่ะ ที่รมสมัครขับ ส่งอาหารอ่ะ ก็เหมือนว่า คนสั่งเยอะ แล้วก็คนขับยังมีไม่เยอะมากอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ผ่านไปหลายเดือนคนเหมือนแบบตกงานเยอะ หลายๆคนก็หันมาขับรถส่งอาหารกันมากขึ้น แล้วตอนนี้ก็เหมือนแบบคนขับบนถนนเยอะมากนะฮะ บางทีไปรอตามร้านอาหารเนี่ยคนแบบโอ้โหขับเต็มเลยนะฮะ ก็ระหว่างที่รอออเดอร์นะครับผมยังไม่มีออเดอร์มาเลย เดี๋ยวรมก็จะ อัปเดตสถานการณ์โควิด นิดนึงนะครับผมตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อทั้งหมดของอเมริกานะฮะ น่าจะทะลุ สิบหก ล้านคนไปแล้วนะครับผม ติดเชื้อก็อย่างน้อยๆวันละประมาณ สองแสน ต่อวันนะฮะ แล้วก็เสียชีวิตวันหนึ่งก็ประมาณ สามพัน สองพัน เกือบ สามพัน คนต่อวันนะฮะ ก็หลายๆที่หลายๆร้าน โอเค ตอนนี้เริ่มมีออเดอร์มาหนึ่งออเดอร์แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราดูกัน ออเดอร์มาหนึ่งออเดอร์แล้วนะฮะ เจ็ดเหรียญนะครับผม ประมาณสี่ไมล์ โอเค เดี๋ยวรมรับก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้รมก็มาถึงนะฮะ เป็นร้านขายไก่นะครับผม เป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดนะครับผม ที่ได้รับความนิยมมาก ในระดับหนึ่งนะฮะของอเมริกานะครับผม ชื่อร้าน เดี๋ยวรมให้ดูนะฮะ Chick-fil-A นะครับผม เนี่ยฮะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเอาออเดอร์ด้านในกันนะฮะ ได้ออเดอร์มาแล้วนะครับผม แล้วก็รมใส่ไว้ในถุงร้อนเรียบร้อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะขับไปส่งกันนะครับผม โอเค ตอนนี้เรา <coughs> ถึงบ้านที่เราต้องมาส่งแล้วนะฮะ เราก็จะเอาอาหารไปวางไว้ที่ หน้าประตูบ้านเขานะครับ เดี๋ยวรมให้ดูตรงนี้นะฮะ เพราะว่าเมื่อเช้ามัน หนาวมาก เนี่ยฮะ ตอนนี้ตรงนี้น้ำแข็งนะฮะ เป็นน้ำแข็งเลย ลบหนึ่งนะฮะ นี่เป็นของอีกหนึ่งบริษัทนะครับผมที่รมขับก็คือ Grubhub นะครับ เดี๋ยวเรากดดูมีออเดอร์เข้ามานะฮะ กดดูปุ๊บ เป็นร้านอาหารเม็กซิกันนะครับผม เดี๋ยวเราต้องรับ ไปส่งตรงนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรากดรับนะครับผม นี่ครับ เรากดรับ จังหวะพอดีเรามาจอดใกล้ๆร้านเขานะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปเอา ตอนนี้เราอยู่ในโซนของเคิร์กแลนด์นะครับผม เป็นเมืองที่ติดกับเรดมอนด์นะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นร้าน Starbucks นะครับ ร้าน Starbucks ก็จะมีแบบ เยอะครับ มีหลายสาขามาก มีแบบ แทบจะแบบเกือบ ทุกจุด มีหลายจุดมากอะไรเงี้ย เหมือนอารมณ์เหมือนประมาณแบบ เซเว่นบ้านเราอ่ะ คือแบบมีทุกที่อะไรเงี้ย เด้อนะครับผมไปร้าน ไก่ทอดเมื่อกี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับกัน โอเคครับ ตอนนี้ร้านน่าจะยุ่งมากนะว่ารถ ที่จะต่อเข้าร้านนี้แบบ ยาวมากนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเรา เข้ามาเอาอาหารนะฮะ ทอด นี่ครับเขาก็จะวางอาหารไว้ตาม จุดนะฮะ ชื่อตามออเดอร์ที่เราจะมารับนะฮะ เราก็เช็คชื่อให้ถูกต้องนะครับผม แล้วเราก็กด confirm ตอนนี้แถวยาวมากนะรถที่จะต่อเข้ามาออเดอร์นะฮะ เป็นแบบ ขับแล้วสั่งออเดอร์แล้วก็รับได้เลยเป็นแบบ drive thru นะครับผม คือแบบร้านนี้ยุ่งมากนะฮะ โอเคเราได้ออเดอร์แล้วครับ เดี๋ยวเราไป ส่งกัน นี่ครับ ตอนนี้คือ ใบไม้ร่วงหมดแล้วนะฮะ เหลือแต่ต้นแบบแห้งๆอะไรเงี้ยฮะ จากใบไม้เปลี่ยนสีเมื่อช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาที่ผ่านมาที่ผ่านมานะฮะ ตอนนี้ก็จะเหลือแต่ต้นไม้แบบ แห้งๆนะฮะ เพราะใบมันร่วงหมดแล้วนะครับ เพราะว่าหน้าหนาว For Todd? Here you go, sir.
Thanks, man.
You're welcome.
Cool.
Have a good one. Thank you. นี่ครับรมได้อีกหนึ่งออเดอร์นะครับผมเป็นร้านพิซซ่านะครับผม ตอนนี้รมมาจอดรถอยู่หน้าร้านพอดีแล้วรมก็ได้ออเดอร์นะฮะโอเคแล้วรมกดรับนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวน้องเขาก็จะเอาใส่ถุงให้นะฮะ ปุ๊บ Thank you man. Thank you. โอเคเราได้ออเดอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปส่งกันนะครับ โอเคเราต้องเอาพิซซ่าไปวางไว้ที่หน้าบ้านนะฮะ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับผม โอ้ บ้านนี้ให้ทิปเราสิบห้าเหรียญนะฮะ ถือว่าโชคดีนะฮะ โอเค เราไปขับกันต่อนะฮะ นี่ลมได้อีกหนึ่งออเดอร์นะครับผม เป็นร้านพิซซ่าเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับกัน มาถึงแล้วนะครับ นี่โมดพิซซ่านะครับผม จุดเด่นของพิซซ่าร้านนี้คือแบบสามารถเลือกไส้หรือว่ารสชาติใส่แบบใส่ได้แบบไม่อั้นเลยนะฮะ แค่หนึ่งราคาเท่านั้น นี่ครับเราได้ออเดอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งกัน โอเคครับเรามาถึง ก็ได้อีกหนึ่งออเดอร์นะครับ ไปรับที่ร้านอาหารจีนนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับกันนะครับ เดี๋ยวเรามารับร้านนี้นะฮะ ร้านแพนด้านะครับผม โอเค เป็นร้านอาหาร ร้านอาหารจีนนะฮะ เหมือนแบบร้านข้าวแกงจีนอ่ะ เนี่ยครับแพนด้า โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเอาด้านในนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปส่งกัน ออเดอร์นี้เป็นอพาร์ตเมนต์นะฮะ โอเค ชั้นสองนะครับผม นี่นะครับ มีอีกหนึ่งออเดอร์นะครับผม เป็นร้านไก่ทอดอีกแล้วนะฮะ ที่ลงไปรับ นี่นะ รอบที่สามนะฮะ นี่นะครับ เราก็มาส่ง ก็เรียบร้อยนะครับผม ลมขับไปทั้งหมด สามชั่วโมง สิบห้านาทีนะฮะ ลมได้ทั้งหมด อ่า เจ็ดเที่ยวนะครับผม ลมทำเงิน เจ็ดสิบสาม เหรียญ ยี่สิบห้า เซนต์ แล้วรวมกับอีกหนึ่งบริษัท อีกหนึ่งบริษัทนี้รวมได้ทั้งหมด แปด เที่ยวนะฮะ แปด เที่ยว อันนี้รวมทำเงินได้ เก้า เหรียญนะครับผม เบ็ดเสร็จก็ประมาณ แปดสิบ เหรียญ นิดๆนะฮะ แปดสิบ แปดสิบสอง เหรียญ เนี่ยครับ ก็บรรยากาศล่าสุดที่ลมไปขับรถ ตอนนี้ลมก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะฮะ ก็โควิดสอนให้เรารู้ว่าอย่ามีงานประจำแค่อย่างเดียวนะฮะ ต้องทำอะไรเสริมไว้นะฮะ หรือว่าต้องมีอาชีพเสริมเตรียมไว้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอนาคตข้างหน้านะฮะ เหมือนโควิดที่ทุกคนเจอกันตอนนี้นะฮะ แล้วร้านอาหารที่ลมทำอยู่ก็ยังไม่เปิดนะครับ แต่หลายๆร้านก็คือเขาเปิดให้แบบ อ่า สั่งเป็นออนไลน์หรือว่าสั่ง to go สั่งกลับบ้านได้อะไรเงี้ย แต่ร้านที่ลมทำอยู่อะอยู่ใน Microsoft ก็คือพนักงาน Microsoft เขาก็ยังไม่มาทำงาน แล้วร้านที่ลมทำก็คือยังเปิดไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ต้องรอต่อไปแล้วก็ยังไม่มีกำหนดนะฮะตอนนี้ แล้วลมก็เลยต้องหาอะไรทำไปก่อนนะฮะ ก็เลยมาขับรถส่งอาหาร ก็ถือว่าดีกว่าอยู่เฉยๆครับผม ก็ มีรายได้เพิ่มเข้ามา ก็ดีหน่อยฮะ ถ้าไม่มีรายได้เพิ่มเข้ามานี่คงจะคงจะเครียดมากนะฮะ แต่ตอนนี้ก็โอเคครับ ถือว่าต้องสู้ไป ยังไงรมก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กด subscribe ให้รมด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวรมจะเก็บบรรยากาศตอนเย็น อีกนิดนึงมาให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้วมันมืดเร็วนะฮะ แต่รมคิดว่าถ่ายแล้วมันจะมองไม่ค่อยชัดแน่เลย แต่เดี๋ยวรมขอลองถ่ายก่อนนะครับว่าวิดีโอจะโอเคไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวตอนเย็นรมจะเก็บบรรยากาศมาให้ดู เพราะว่าตอนนี้ มืดเร็วสี่โมงเย็นก็จะมืด มืดแล้วอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรมเก็บบรรยากาศตอนเย็นมาให้ดูนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศช่วงเย็นนะครับผม ตอนนี้เกือบห้าโมงแล้วสี่โมงเกือบห้าโมงนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้รมอยู่ใน มอนะฮะ รมมารับอาหารเป็นร้านพิซซ่านะฮะ ชื่อร้าน Papa Papa Murphy นะครับผม เป็นอ่าพิซซ่าที่สั่งแล้ว ให้เอาไปอบที่บ้านอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีพนักงานเขาก็ทำสั่งสั่งตามออเดอร์แบบรสชาติต่างๆ หน้าต่างๆอะไรเงี้ย แล้วก็ให้ลูกค้าไปอบเองที่บ้าน หรือว่าเอาไปอบไป bake อะไรเองที่บ้านอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวรมไปรับนะครับผม หน้าตาพิซซ่านะครับที่ต้องเอาไปอบเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปส่งลูกค้านะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ตอนกลางคืน ตอนนี้คือหกโมงนะฮะ เกือบจะหกโมงแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้มืด <laughs> หกโมงนี่มืดมากนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราส่ง เนี่ยฮะ บรรยากาศตอนหกโมงเย็นนะครับ อยากจะบอกว่ามืดมากนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปรับออเดอร์ต่อนะฮะ